ทำไมไม่ทำงาน
ทดลองเฉยๆ
ทดลองอะไร
เนี่ยจะทำอะไรอยู่อ่ะ
<laughs> แม่ก็ดูหนังจีนอยู่นี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูค่ะพ่อแว่นเขาสั่งของมาจากอเมซอนนะคะ เป็น
ของอิจิโร่
มีของพี่จิ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีกล้องวงจรปิดตามติดชีวิตเมียด้วยนะ
บำรุงครอบครัวไม่ใช่บำรุงหรอก
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง พี่จีก็มาดูด้วยเหรอ มีของหนูไหม มีของพี่จีด้วยสิลูกพ่อซื้อมาให้
นี่คืออุปกรณ์
จ๋า
これ開けて。
อ๋อ อันนี้ค่ะพ่อแว่นบอกว่าเป็นหวีของประเทศอังกฤษที่ว่าเป็นที่นิยมมากเลย
อันนี้ก็สีชมพูอ่ะ
ฮิตฮอตมากเลย โอเค
พอซื้อให้นะไม่อันนี้นะทำความสะอาด
อันนี้คือ ว้าว อ๋อ เป็นเหมือนเครื่องเป่าเศษใบไม้ได้ค่ะ
จ๋า
โอ้ โอ้ยลมแรงอ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน
แล้วก็เนี่ยอันนี้ด้วยนะ นี่ก็เป็น อุปกรณ์ต้องสั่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 ง
เป่าใบไม้แห้งเป่าฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ย อันนี้ถูกใจแม่ค่ะแม่อยากได้
ถ้าอันนี้นะ ถ้าใช้อันนี้เจ็บเอวใช่ไหม ซึ่งแบบนี้ใช้แบบนี้ ก็เข้ายากอ่ะใช้ที่นะ
อ๋อ แบบนี้เป่า
นี่
โอ้ โอ้ย อย่างเงี้ยดีอะ เป่าฝุ่นตรงหน้าประตู เป่าฝุ่นตรงทาง
ใช่
1、2、3、4、
เดินให้สะอาดใบไม้แห้ง
แล้วก็พอก็ซื้ออันนี้นะมาสเตอร์อันนี้เป็นแบตเตอรี่เดียวกันนะใช้ได้แบตเตอรี่แพง
5、
อันนี้ยี่ห้อเดียวกันเหรอ
มากนะ ฮะ
ยี่ห้อเดียวกันปะ
ยี่ห้อเดียวกันกับบริษัทมาสเตอร์นะใช้เป็น 18โวลต์
อ๋ อ
มีอุปกรณ์200กว่าเครื่องอ่ะเพราะกันนี่นะพยายามเราก็ใช้อันนี้แหละ ต้องมาสเตอร์อันนี้นะใส่ลมรอได้นะไทยอ่ะ
อ๋อ
ของรถยนต์
อ๋อ อันนั้นพ่อแว่นบอกว่าเป็นเครื่องสูบลมรถยนต์
1
แล้วก็ของบริษัทอะไรนะแมสเตอร์
1、2、3
มาคิตะ
แมคิตะ
1、2、3 4 5 6 7。
ของบริษัทญี่ปุ่น
เขาบอกว่าใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกัน
เนี่ย
มีอุปกรณ์ประมาณ
ใช่
200 กว่าชนิดที่ใช้แบตเตอรี่เดียวกัน โอ้ยยิงก็ดีเลย เพราะฉะนั้นพ่อแว่นก็ใช้แบตเตอรี่ได้ทั้งเครื่องเป่าลม
คนช่างก็ใช้อันนี้นี่ก็ได้นี่แหละ
อันนี้งานช่างเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ ไอ้ที่หมุนสกรู
อันนี้เป็นสกรูได้นะเป็นอะไรนะคอนกรีตได้แล้วก็มีเจาะด้วยได้ใช่
ถอน อ๋อเครื่องเจาะ ใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันค่ะ
ใช่
โอเค
อยากด้านนี้
แม่
แล้วก็ของแม่เนี่ย
แล้วที่
ตัดไม้ซื้อมาให้
เครื่องตัดไม้ค่ะ
ไม้นะอันเนี้ยดีกว่าถ้าเป็นมีนะคอมอันอันตรายใช่ไหมอุ้ยอันตรายถ้าอันเนี้ยง่ายกว่า
อันนั้นอันตราย
ตัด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 อันนี้เรียกจิ๊กซอว์
เครื่องตัดไม้ค่ะจะตัดตรงตัดกลมตัดอะไรก็ตัดได้
ได้มีเขาซื้อมาให้เนี่ย นี่ก็มีเยอะ
อืมโอ
ถ้าคอมอ่ะใจเล็กๆนะ
อืม
เนี่ยกล้องได้แบบเนี้ย
เดี๋ยวแม่จะให้พ่อแว่นทำเก้าอี้ทำชั้นวาง <laughs> ซื้อมาก็ต้องใช้สิ
ไม่ทำ แล้วก็ให้อิจิโร่นะล้างเหือต้องล้างเหืออันนี้
อ๋อที่ล้างหูพี่จิเดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อย
แล้วก็ต้องเป็นที่
เอาน้ำยาล้างหู นี่ค่ะ หมาชิบะค่ะจะชอบเป็นโรคคันหูนะอันนี้เป็นน้ำยาฉีดไปในหูเนี่ยค่ะแล้วพี่จิเขาก็จะสะบัดออกเป็นน้ำยาล้างหู อันนี้น้ำยาฉีดผิวของพี่จิค่ะ โอเค แล้วมีอะไรอีก
ไม่มีมากมายนะแค่นี้แหละ
ทำไมไม่ทำงาน
ทดลองเฉย
ทดลองอะไร
ๆเนี่ยจะทำอะไรอยู่อ่ะ
<laughs> แม่ก็ดูหนังจีนอยู่นี่ไง เนี่ยกล้องของพ่อแว่นนะคะดู ชัดมากเลยอ่ะแล้วมันหมุนได้300องศาเนี่ยค่ะเห็นไหม
360องศาได้เลย
360องศา
ข้างบนข้างล่างน่าจะ115องศาเนาะ
โอ้ยภาพมันก็ชัดอยู่เนาะ
ใช่ประมาณนี้อันเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็คุยนะ
อ๋อแล้วก็กดอันเนี้ยค่ะ เสียงก็คุยกันได้ โอ้โหท่านี้ละสองเมียทั้งวันเลยเนี่ย
ได้หรอ
นี่ค่ะพี่จิเนี่ย ไหนพี่จิ
ก็คือว่าอิจิโร่เนี่ยคือว่า
นี่พี่จิอยู่นี่พี่จิอยู่นี่ มันทำไมเงยหน้าไม่ได้อีกหน่อยวะ อ๋อประมาณนี้นี่ค่ะพี่จิอยู่นี่โอเค เนี่ยค่ะหมุนอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นไหมหมุน360องศา แล้วก็คุยผ่านกล้องได้อีก
ไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย
ได้
น่าจะเห็นได้อิจิโร่ชัดกว่า
ไหนลองดูสิเห็นพี่จิชัดไหม
ประมาณนี้แหละ
อ๋อนี่ค่ะเห็นหน้าพี่จิชัดเลย เราย้ายตำแหน่งง่ายๆเพราะว่ามันมีปลั๊กถ้าสมมติว่าเราไปข้างนอกแล้วโนอาอยู่ตรงห้องนู้นใช่ไหม
ได้ ได้
เราก็ย้ายตรงเนี้ยไปเสียบห้องนั้นได้
ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ แล้วก็กดตัวเนี้ยอิจิโร่
กด โอ้เสียงออกมาตรงนี้เลยค่ะ เออ ดีเนาะ
สบายเนาะ
แล้วพ่อแว่นตั้ง อันนี้ก็คือWi-Fi ตัวใหม่ที่เราซื้อมานะคะ ซื้อมาตัวใหม่ก็ถ้าไลฟ์สดหรือใช้อินเทอร์เน็ตก็จะชัดขึ้น
ใช่ หลายสิบครัวได้นะน่าจะ30 ครัวได้นะ
แล้วก็ตั้ง Wi-Fi ได้ตั้ง 30 กว่าเครื่อง อันนี้เดี๋ยวพ่อแว่นมีสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวพ่อแว่นสามารถสั่งให้พัดลมเปิดปิด สั่งให้ไฟเปิดปิด
อืม
สั่งให้แอร์เปิดปิดได้นะคะสมมติว่า
แล้วก็พูดได้เหรอเนี่ย
เวลาที่เราไปข้างนอกไปเที่ยวข้างนอก
อืม
เราก็กดสั่งให้ไฟอะค่ะ ให้ไฟเปิด ให้ไฟปิดอย่างเงี้ยค่ะได้
แล้วก็อิจิโร่ก็อยู่คนเดียวต้องเป็นอุณหภูมิด้วยเช็คกันเนาะแล้วก็พูดแอร์ใช่ปุ๊บ
อ๋อเช็คอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิสูงปุ๊บแอร์ก็จะเปิดอัตโนมัติ
ใช่นะ
แบบสวิตช์ไฟแบบนี้นะคะ สามารถนี่มีเครื่องอันนี้เดี๋ยวให้ดูพ่อแว่นเขาทำ
โอ้ลองดูหรอ
เออจำได้ไหมพ่อ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องแบบนี้ อย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่นอกบ้านใช่ไหมพ่อแอะนี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเครื่องมันก็กดนี่ปุ๊บไฟหน้าบ้านค่ะ ติดละ แล้วแต่เราจะตั้ง ถ้าตั้งตรงนี้ก็ได้เนี่ยฮะเปิดปิดแบบนี้ค่ะ เออสะดวกไหมเก๋ๆเนาะนี่แหละค่ะ ที่พ่อแว่นเขาซื้อมาทางนี้ก็ส่องแม่ทั้งวันเลยแล้วกล้องชัดด้วยนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ชัด2 ล้านพิกเซลค่ะ2 ล้านพิกเซลก็ชัด แหม แม่ก็ดูหนังจีนตรงนี้เลย
ก็ดีนะตอนนี้ Amazon เป็นเซลใช่ไหม Prime Sale ซื้อที่ถูกๆอ่ะ
อ๋อ ซื้อตอนที่มันถูกอะค่ะ เพราะว่ามันเซลล์นี่ค่ะ กล้องเนี่ย มันหมุนอย่างนี้เลยนะ หมุนได้รอบอย่างนี้เลยอะถ้าสมมติว่าเราจะย้ายนี่ มันมีปลั๊กเราก็ต้องเอาไปเสียบตรงที่มีปลั๊ก
อืม
โอ้
มีได้ยังเนาะ
เดี๋ยวดูจุดที่มันเหมาะๆอีกทีค่ะว่าตรงไหน แต่ถ้าตรงนี้นี่พ่อแว่นคุยกับแม่เหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยอะ
ไม่หรอกเป็นต่อไปเร็วกว่า
คิดถึงแม่สิเนี่ย
ถ้าไปข้างนอกก็เรียกอิจิโร่อะอิจิโร่元気
เขิน เดี๋ยวแม่จะดูว่าพ่อเรียกพี่จิหรือเรียกแม่
แบบนี้ ไม่ใช่สิเรียกอิจิโร่สิ แต่แม่จะดูหนังหรือเปล่าโปรเจกต์ได้
<laughs> แม่ก็ดูแม่ยืนนั่งอยู่นี่แหละ
ไอ้เจ้า
โอเคค่ะ นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ กล้องวงจรปิดนะคะ ไว้จับผิดชีวิตเมีย ตามติดชีวิตเมีย
แต่อย่างไรก็ต้องสอนนี่คนนะเนี่ย อันนี้ชักคำสั่งนี้คำสั่งนี้นะอันนี้ต้องการทุกคนนะใช่ไหมเนี่ย
เซนเซอร์น่ะ
ไม่ใช่เซนเซอร์อันนี้ชักเนี่ยสั่งอ่ะ
อ๋อ เป็นเครื่อง
บลูทูธด้วยแล้วก็มีอะไรนะอันนี้ด้วยแหละมีอ่ะมีมันจะเป็นรีโมทจำได้นะรีโมท
บู อ๋อ กล่องอันนั้นค่ะ มีไว้สำหรับสั่งแบบว่าเปิดแอร์
อ่า
เปิดไฟ เปิดอะไรทุกอย่างรวมอยู่ตรงนั้น
ใช่ ถ้ารีโมทที่ไม่มีนะอันนี้ให้จำได้แบบนี้ปิ๊บปิ๊บมันทำได้นะ ต้องเปิดเปิดปิดง่ายง่ายเนาะ
อ๋อ เขาไฮเทคดีเนาะ
อืม
โอเคค่ะ นั้นคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ